สวัสดีค่ะ สาวบนแชร์ข่าวค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวทะเลค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นวิวทะเลค่ะ สวยงาม มื้อนี้สาวบนจะมาแชร์ประสบการณ์ ให้พ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมช่องสาวบนแชร์ข่าวว่า มาวีซ่าภาคเกษตรกรกับวีซ่านักเรียนอันใดดีเนาะจ้ะเนาะสำหรับโตสาวบนมาแชร์ให้ฟังก็คือว่าถ้ามาวีซ่านักเรียนนี่ก็ได้เรียนนำก็ได้เฮ็ดงานหลายอย่างค่ะ งานที่เราชอบเนาะค่ะเนาะมันก็จะมีงานร้านอาหาร งานทำความสะอาด งานนวด งานเสิร์ฟงานหลายๆอย่างค่ะ เป็นกุ๊กเป็นเชฟ แล้วแต่มักเนาะจ้ะเนาะถ้ามาวีซ่านักเรียนถ้ามาวีซ่าภาคเกษตรกร มาวีซ่าเกษตรกร พี่น้องก็สิได้ไปทำงานฟาร์มจ้ะทำงานฟาร์มก็จะเป็นพวกฟาร์มฟาร์มองุ่น ฟาร์มสตรอเบอรี่ ฟาร์มงัว ฟาร์มควายฟาร์มหมู ฟาร์มเป็ด ฟาร์มไก่น่ะจ้ะพี่น้อง ฟาร์มบักม่วง มันก็มีหลายสวนค่ะ อยู่อ่าออสเตรเลีย อยู่นิวเซาท์เวลส์นี่ก็มีค่ะ อยู่ซิดนีย์ก็มีฟาร์มคือกันค่ะ แต่ว่าสาวบนว่าถ้ามาวีซ่านักเรียนมันก็จะแตกต่างกว่าวีซ่าภาคเกษตรกรวีซ่าเกษตรกรเนาะจ้ะเพราะว่าถ้ามาวีซ่านักเรียนนี่มันก็จะมีโรงเรียน มันก็จะมี holiday ให้เราสามอาทิตย์ประมาณสามอาทิตย์อะจ้ะ ถ้ามาวีซ่าภาคเกษตรกรจั่งซี้ มันวีซ่าสามปี เราทำงานปีหนึ่งจั่งซี้เขาก็สิให้เราหยุดสามเดือนกลับไปพักผ่อนจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าวีซ่านักเรียนนี่มันแตกต่างกันคือช่วงปิดเทอมช่วง holiday นี่สามอาทิตย์ เราก็ได้กลับบ้าน เพราะว่า เราจะลงเรียนอยู่อ่าทุกสามเดือน สามเดือนนี่เราก็ต้องมีปิดเทอมนะจ้ะ ว่าลงเรียนภาษาจบภาษาแล้วก็ขึ้น diploma จ้ะสำหรับสาวบนนะคะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับตัวสาวบนคือช่วงปิดเทอมสิเราก็ได้เฮ็ดงานเจ็ดมื้อค่ะ แต่ถามว่าถ้าวีซ่านักเรียนนี่ได้เฮ็ดงานเต็มบ่บ่ได้เฮ็ดจ้ะเพราะว่าเราสิกำหนดให้ประมาณอาทิตย์หนึ่งยี่สิบชั่วโมงนั่นล่ะจ้ะนอกจากนั้นเราก็จะเรียนเนาะค่ะเนาะ เรียนก็ประมาณว่าน่าจะเป็น สองมื้อหรือสามมื้อค่ะ ทางโรงเรียนเขาจะให้เราลงเรียนภาษา บัดนี้มาใหม่ใหม่ก็ต้องเรียนภาษาเสียค่าเทอมจ้ะสามเดือนนี่เราก็ต้องเสียค่าเทอม อ่าหนึ่งพันแปดร้อยนะนี่สาวบนเสียเองนะจ๊ะเพราะว่าอ่าตอนมาใหม่ๆนี่ลงภาษา เพราะว่าบ่รู้ว่าตอนนี้มันจะเป็นราคาเท่าใดค่าเทอมเพราะว่าสาวบนก็มาแชร์ที่สาวบนได้ประสบการณ์มาเองเนาะจ้ะ บัดนี้ถ้าวีซ่าภาคเกษตรกรวีซ่าเอ่อทำงานนี่วีซ่าเกษตรกรนี่ก็สิได้เฮ็ดงานทั้งเจ็ดมื้อค่ะ ความดีมันก็สิแตกต่างกันค่ะ แตกต่างจั่งใดทำงานวีซ่าเกษตรนี่เราได้ทำงานเต็มที่ค่ะทั้งเจ็ดมื้อถ้าเราอยากพักจั่งซี้เราก็พักได้มื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่กำหนดค่ะ แต่ว่าเราก็ได้เฮ็ดงานไปเรื่อยเรื่อยฮอดพู้นล่ะปีหนึ่งเขากำหนดว่าเออสามเดือนเจ้ากลับมาพักจั่งซี้นะจ้ะมื้อนี้สาวอุบลก็มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ให้พ่อพี่น้องที่เขามารับฟังกันว่ามาวีซ่านักเรียนกับวีซ่าเกษตรกรแตกต่างกันจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังจะมาอัปเดตให้ฟังอีกค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงค่ะมื้อนี้สาวอุบลลาไปก่อน ชมวิวสวยๆไปพร้อมๆกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Beautiful beach.